ประเด็นนี้หนูอยากถามมานานแล้ว
ครับ
คนที่เขามีประกันสังคมอยู่แล้วอะค่ะทำไมเขาต้องมีประกันสุขภาพด้วยอะ
อืม โอเคสังคมประกันสังตอนนี้สิทธิ์ของรัฐบาลที่ให้เนาะก็คือประกันสังคมใช่ไหมครับแล้วก็อ่าประกันสังคมทั้งที่บริษัทจ่ายให้แล้วก็ประกันตนเองเนาะอีกอันนึงก็คือบัตรทองใช่ไหมสิทธิ์บัตรทองก็ดีนะจริงๆสองสิทธิ์เนี่ยเป็นประกันพื้นฐานของอ่ารัฐบาลที่ให้กับประชาชนที่ต้องใช้คำว่าอาจจะมีรายได้ไม่มากพอนะครับในการซื้อประกันให้ตัวเองถามว่าดีไหมดีนะครับมันเป็นสิทธิ์ที่ดีมากๆเลยแต่มันก็จะมีอ่าข้อจำกัดบางอย่างนะที่เราอาจจะได้เคยมีประสบการณ์กันมาแล้วหรือบางคนอาจจะไม่ทราบก็ได้นะครับอย่างเช่นนะครับประกันสังคมเนี่ยเลือกได้แค่โรงพยาบาลเดียว
เออ อืม ค่ะ อ่าฮะ อืม อ่าฮะ ค่ะ อืม
อ่าในการใช้สิทธิ์ถูกต้องไหมครับถ้าคุณอยู่ใน
ค่ะ
area ที่มีโรงพยาบาลนั้นอยู่ใกล้บ้านอยู่แล้วเนี่ยเกิดเหตุฉุกเฉินจำเป็นต้องไปใช้สิทธิ์โรงพยาบาลนั้นๆเนี่ยผมว่าก็ก็เป็นเรื่องที่ดีที่มีประกันสังคมเอาไว้นะครับแต่
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไปนอกพื้นที่ที่เราอยู่แล้วเกิดเหตุฉุกเฉินเราต้องเข้าโรงพยาบาลรับการรักษาทันที
อืม
อย่างเงี้ยเราก็ใช้สิทธิประกันสังคมไม่ได้ถูกไหมเราก็ต้องจ่ายเงินเองอันนี้แหละประกันที่ถ้าเรามีมีการตัดสินใจในการซื้อประกันเพิ่มเติมเนี่ยประกันตัวนี้ก็จะเข้ามาทำงาน
ค่ะ
หรือแม้แต่กระทั่งประกันสังคมเองก็มีข้อจำกัดในเรื่องของค่าห้องเหมือนกันนะครับการนอนโรงพยาบาลค่าห้องเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่มันจะเป็นหลักที่
อ่า
ไม่ไม่มากพอในการนอนห้องดีๆใช้คำนี้เนาะถ้าเกิดต้องนอนห้องดีๆเราต้องจ่ายเพิ่มส่วนต่าง
อืม
รวมถึงการรักษาด้วยเครื่องมือทันสมัยพิเศษต่างๆหรือแม้กระทั่งใช้ยาบางอย่างเนี่ยก็ไม่สามารถใช้ยาในสิทธิ์ของประกันสังคมได้ซึ่งถ้าเรามีประกันส่วนตัวเนี่ยเราสามารถเอามาใช้ควบคู่กันได้กับประกันสังคม
อืม
มีอยู่แล้วดีแล้วครับแต่ถ้ามีมาเพิ่มมันก็สามารถที่จะ เติมเต็มในส่วนที่เราต้องการในส่วนค่ารักษาได้การรักษาที่ดีขึ้นได้และที่สำคัญคืออีกประเด็นนึงที่สำคัญเลยคือเรื่องการรอคิวนะครับการรอคิวในการรักษา
อ๋อ อือฮึ
ลองดูก็ได้ครับไป search ดูก็ได้ครับใน Google ครับว่าใช้สิทธิประกันสังคมรักษาโรคร้ายแรงเนี่ยต้องรอนานแค่ไหนนะครับ
อ๋อมันต้องรอคิวด้วยเหรอ
บางโรคต้องรอคิวครับต้องรอให้มีห้องว่างต้องรอคิวคุณหมอนะครับรวมถึงการตรวจต่างๆโดยเฉพาะผมเคยมีประสบการณ์กับญาติผู้ใหญ่นะครับที่
อ๋อ ค่ะ อืม
เขาใช้สิทธิ์บัตรทอง เชื่อไหมครับไอรินว่าเขาไปรอตั้งแต่ตอนเช้าเช้าเนี่ยไม่ใช่เช้าธรรมดาตีห้านะครับแล้วเขาได้รับการตรวจอีกทีนึงก็คือสี่โมงเย็น นี่คือบัตรทองนี่คือสิทธิ์บัตรทองซึ่งเป็นอ่ะก็เราก็ไม่ไม่ได้ไปตัดสินนะครับแต่ใช่ไม่ได้บอกว่าไม่ดีมันก็เหมาะสำหรับคนที่บางครั้งเขาอาจจะไม่มีรายได้มากพอนะครับแต่เขาก็มีสิทธิ์ตรงนี้รองรับเอาไว้นะก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย
โห ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดี เออ ค่ะ อืม
นะครับ
แต่ว่าถ้าเลือกได้เราก็
ถ้าเลือกได้ใช่เราสร้างสวัสดิการให้กับตัวเองได้โดยเฉพาะคนที่หารายได้ในตอนนี้นะครับวันนี้เรายังมีรายได้เรายังมีอินคัมมีเงินเข้ามานะครับเราสามารถเอาเงินบางส่วนของเรานะครับเก็บสะสมไว้สร้างสวัสดิการในอนาคตให้กับเรา
อือฮะ ค่ะ อืม
ดีกว่า
ก็สรุปแล้วก็คือดีกว่าไม่มี
เคลียร์ไหม มีประกันส่วนบุคคลดีกว่าไม่มีครับแน่นอนครับ
ค่ะ
คุณภาพชีวิตของเราจะดีขึ้นครับ อืม
โอเคค่ะ
เก็ตไหม
เก็ต